แป๋วแหวว Diary
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแป๋วแหวว Diary ของเราจะมาแนะนำซีรีส์ใหม่ให้ทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องศิษย์สาวป่วนสำนัก ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดจากแอปพลิเคชัน wetv ค่ะ เรื่องนี้นะคะทุกคนดัดแปลงมาจากนิยายดังในเว็บไซต์ของทางฝั่งจีนนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนเข้ามาด้วยค่ะ ในส่วนของพระเอกนะคะนำแสดงโดยสวีไคเฉิง ฝากผลงานไว้เยอะมากนะคะ ทั้งซีรีส์ทั้งหนังนะ ผลงานที่เราชอบนะคะจะมีเรื่องฉันเป็นสัตว์เลี้ยงของสารตาหลี่ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแต่งรักมัดใจบอสนะคะ อันนี้คือดังมากนะทุกคนมี2ซีซั่นนะคะ แนะนำให้ไปหาชมกัน สำหรับนางเอกของเรื่องนี้นะคะ คือสาวตาโตจ้าวลู่ซือ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของน้องเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในปี 2021 นี้จ้าวลู่ซือ on air ไปแล้ว 2 เรื่องนะคะ คือเรื่องฉางเกอสิง และสะดุดรักมิสเตอร์หลิงนะคะ เรื่องนี้คือเรื่องที่ 3 และยังมีผลงานที่รอ on air อีกหลายเรื่องนะคะ เชื่อว่าเราจะได้ดูผลงานจ้าวลู่ซือกันอย่างต่อเนื่องแน่นอน เข้าสู่ part spoil นิดๆหน่อยๆกันจ้า เริ่มต้นเรื่องกันที่นางเอกของเรานะคะ ซึ่งมีนามว่าซางฉี นางเอกของเราเป็นลูกสาวคนเดียวของเสนาบดีกลาโหมค่ะ เกิดและโตอยู่ที่เมืองชายแดนนะคะ ก็จะได้รับการฝึกทั้งการอ่านเขียนการต่อสู้นะ แต่จะไม่ค่อยเก่งเรื่องงานของผู้หญิงนะคะ อย่างเย็บปักถักร้อยหรือว่าการเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย นางเอกจะไม่ถนัด จริงๆแล้วนางเอกของเรามีพี่ชายนะคะ โดยพี่ชายนางเอกเนี่ยเข้ามาศึกษาที่เมืองหลวงนะ เรียนอยู่ที่สำนักศึกษา ซึ่งเป็นสำนักที่มีชื่อเสียงมากนะคะ แต่ว่าภายหลังเนี่ยได้เสียชีวิตลง ซึ่งพี่ชายนางเอกเนี่ยมีความฝันอย่างหนึ่งคืออยากให้นางเอกเนี่ยมาเรียนที่สำนักศึกษา เพราะว่านางเอกเป็นคนเก่ง คืออยากให้นางเอกแบบมาเป็นนักเรียนหญิงคนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางเอกของเราก็เลยตั้งมั่นว่าจะทำความฝันของพี่ชายตัวเองที่เสียไปแล้วเนี่ยให้เป็นความจริงให้ได้นะ นางก็เลยเดินทางมาที่เมืองเปี้ยนจิงนะคะ นางเอกของเรานะคะก็เลยได้เดินทางเข้าเมืองนะ ระหว่างเดินทางนั้นนะสายตานางเอกก็ได้ไปปะทะอยู่กับผู้หญิงคนนึงที่ยืนอยู่กลางถนน แล้วมีรถม้ากำลังวิ่งเข้าใส่นะ นางเอกของเราก็รีบเข้าไปช่วยโดยใช้กำลังภายในนะคะ ปีนป่ายหลังคาฟุบฟับฟุบฟับไปช่วยนะ พอช่วยผู้หญิงออกจากถนนเสร็จนะคะนางเอกของเราก็ไปช่วยทุกคนไปช่วยจับรถม้าก็คือแบบไปช่วยคุมรถม้าคือคิดว่ารถม้ามันเบรกไม่อยู่ก็เลยจะชนคน พอนางเอกแบบช่วยเหลือเสร็จแล้วนะนางเอกก็แบบยืนเท่ๆเลยแบบว่าไม่เป็นไรใช่ไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่าคุณหนูคนนั้นคือคุณหนูตระกูลซ่งนะคะโมโหมากแล้วก็ด่านางเอกว่านางเอกอะมาขัดขวางแผนการของตัวเอง คือจริงๆแล้วอะคุณหนูตระกูลซ่งอะต้องการจะไปยืนกลางถนนใช่ไหมเพื่อขวางรถม้าและต้องการจะมอบถุงหอมให้กับเจ้าของรถม้าคันนั้นนั่นเอง ซึ่งเจ้าของรถม้าคนที่นั่งอยู่ในรถม้าคันนั้นก็คือพระเอกของเราจ้าซึ่งมีนามว่าเยี่ยนหวินจือ และพระเอกของเรานะคะคือซือเย่ของสำนักศึกษาที่นางเอกจะมาเรียนเนี่ยนะคะคือประมาณว่าเป็นประธานสำนักศึกษาอะไรประมาณนั้น ระหว่างที่นางเอกของเรากำลังถกเถียงอยู่กับแม่นางตระกูลซ่งนะคะนางเอกก็โมโหเนาะก็เลยบอกว่าแบบ จำชื่อข้าไว้แล้วกันข้าชื่อซางฉี จังหวะนั้นเองพระเอกของเราได้ยินชื่อนี้คือแบบ เอะใจขึ้นมาแล้วก็รีบลงมาจากรถม้านะคะซีนที่พระเอกลงมาจากรถม้านั่นคือหล่อมากทุกคนแบบ slow motion เต็มที่แต่ก็คือลงมาถึงก็คือไม่พูดอะไรนะคือยืนมองนางเอกแบบนิ่งๆนะนางเอกของเราก็แบบคิดว่าพระเอกจะลงมาขอโทษไงสุดท้ายไม่ขอโทษก็แบบโมโหคือนางเอกอะโมโหมากสุดท้ายนางเอกก็เลยเดินหนีไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนางเอกก็เดินทางไปหาเพื่อนที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนะเพื่อนนางเอกนะคะชื่อว่าจั๋วเหวินหยวน ซึ่งเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กโดยเพื่อนนางเอกเนี่ยก็คือเข้าเรียนที่สำนักศึกษาอยู่ก่อนแล้วนะคะ พระเอกของเราก็มาหาเพื่อนที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้เหมือนกันอยู่ห้องใกล้ๆกัน ระหว่างที่พูดจากันอยู่นะก็เกิดเสียงดังโหวกเวกขึ้นมาที่ภายนอกนะคะนางเอกกับเพื่อนนางเอกก็เลยเดินออกมาดูก็คือคุณหนูตระกูลซ่งนั่นเองจ้ากำลังยืนด่าเสี่ยวเอ้ออยู่ เหมือนประมาณว่านางจะโดนแย่งเครื่องดื่มอะนะมีคนแย่งเครื่องดื่มนางนางก็เลยจะลงโทษเสี่ยวเอ้อคนนี้ นางเอกของเราด้วยความเป็นคนดีเข้าไปช่วยพูดให้นะคะแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอีกหนึ่งยก ก็คือมีการท้าพนันกันเกิดขึ้นนะคะคุณหนูตระกูลซ่งเนี่ยได้ท้าพนันนางเอกว่าถ้านางเอกสามารถมอบถุงหอมให้กับเยี่ยนหวินจือได้ก่อนเทศกาลดอกไม้นะ นางเอกชนะ โดยคุณหนูตระกูลซ่งเนี่ยจะลงไปบรรเลงเพลง ให้คนทั้งหมดฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้านางเอกทำไม่ได้ก็คือนางเอกจะต้องเป็นคนลงไปบรรเลงเพลงเองนางเอกของเราผู้ซึ่งไม่เคยแพ้ใครก็ตอบรับตกลงไปโดยไม่รู้ว่าเยี่ยนหวินจือนี่คือใครนะยังไม่รู้เลยนะแต่ว่ายอมรับตกลงไปเรียบร้อยคุณหนูซ่งก็สบายใจแหละมั่นใจว่านางเอกทำไม่ได้แน่นอน <laughs> ก็เดินจากไป เพื่อนนางเอกนี่คือส่ายหน้าเลยค่ะ คือบอกว่าแบบเธอรู้ไหมว่าการมอบถุงหอมให้กับผู้ชายในเมืองนี้ นั่นหมายความว่ามอบความรักให้แก่เขา และคนที่นางเอกจะต้องมอบถุงหอมให้เนี่ยคือเยี่ยนอวินจือ นั่นคือซือเย่แห่งสำนักศึกษาเลยนะ นางเอกของเราก็เลยอ๋อ ก็เลยได้รู้แล้วว่าผู้ชายที่ลงจากรถม้าคนนั้นคือซือเย่แห่งสำนักศึกษานะ นางเอกของเราก็คือแบบอ๋อ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนตาปรือคนนั้นน่ะเหรอ ซึ่งในทุกๆอิริยาบถทุกๆคำพูดนั้นนะคะ พระเอกกับเพื่อนพระเอกก็คือนั่งฟังทุกคำอ่ะ เพื่อนพระเอกนะ ก็แบบเหมือนคุยกับพระเอกว่า อ๋อ คนนี้เหรอคือซางฉี ก็คือทั้งสองคนนี้นะคะ เป็นเพื่อนกับพี่ชายนางเอก พระเอกเนี่ยเป็นแบบคนสนิทของพี่ชายนางเอกเลย ทุกคนก็คือรอให้นางเอกเข้ามาเรียนนะคะ แต่ปรากฏว่าแบบ first impression ระหว่างกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ระหว่างที่นางเอกเราแบบคุยกับเพื่อนว่า เอ้า แล้วจะไปหาพระเอกได้จากไหนอะไรเงี้ย พระเอกของเราจัดให้เลยจ้า พระเอกก็คือเดินมาต่อหน้าเลย นางเอกก็ตกใจนิดนึงก็แบบ เอาถุงหอมให้พระเอกเนาะ พระเอกก็ไม่ยอมรับนะคะ ทำเป็นโกรธด้วย หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปนะ นางเอกของเราเนี่ยก็หาทางเข้าเรียนที่สำนักศึกษาให้ได้นะ โดยไปลบเร้าพ่อของตัวเองนะคะ ไปขอให้พ่อนะ ทำสารพัดทุกวิถีทางให้พ่อยอมขอ ฮ่องเต้ให้นางเอกเข้าเรียนนะ สุดท้ายพ่อนางเอกก็คือไปขอร้องฮ่องเต้ให้นะคะ ก็มีราชโองการออกมาว่าให้ซางฉีเข้าเรียนที่สำนักศึกษา ทางคณะครูของสำนักศึกษานะคะ เขาก็รู้สึกว่าคือสำนักศึกษามันไม่เคยมีผู้หญิงเข้าเรียนมาก่อนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าพระเอกของเราในฐานะซือเย่เนี่ย ก็บอกว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะมีผู้หญิงเข้ามาอะไรเงี้ย คณะครูก็เลยขอให้มีการทดสอบนางเอก ถ้านางเอกผ่านการทดสอบก็ค่อยให้เข้าเรียนนะ นางเอกของเรานะ ก็เลยต้องเข้ารับการทดสอบนะคะ โดยมีเพื่อนนางเอกนะ เพื่อนนางเอกนี่คือติวให้หมดเลยว่าครูคนนี้นะเป็นอย่างนั้น ข้อสอบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยด่านสุดท้ายคือด่านของพระเอกนั่นเองค่ะ นางเอกของเราก็แบบ แอบตกใจนิดนึงนะ แล้วก็บอกว่าอ๋อท่านเนี่ยต้องเป็นคนกลั่นแกล้งข้าที่ทำให้ข้าต้องได้รับการทดสอบอันนี้แน่นอนเลยอะไรเงี้ย คือนางเอกนี่คือคิดไปแล้วว่าพระเอกแกล้งแน่นอนนะ แต่พระเอกก็คือแบบจะแบบแอบอมยิ้มนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนางเอกของเราก็สอบผ่านด้วยแบบคะแนนที่ดีมากนะ ในวันเปิดการเรียนนะคะ นางเอกของเราเนี่ยเป็นตัวแทนศิษย์เนาะในการแบบมอบของที่ระลึกให้กับซือเย่ใช่ไหมคะ นางเอกของเราจ้าใช้โอกาสนี้มอบถุงหอมให้พระเอก พระเอกของเรานั้นก็ไม่ได้พ่ายแพ้นะจ๊ะ พระเอกเอาถุงหอมมาแล้วฉีกออกแล้วก็ บันทึกไว้ว่าลูกศิษย์ได้มอบ ผ้าเช็ดพู่กันให้ข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการแบบแก้เกมกันสุดฤทธิ์นะ หลังจากนั้นก็คือนางเอกก็คือพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้พระเอกแบบยอมรับถุงหอมนะ ตั้งแต่แบบแอบไปนั่นนี่นู่นยิงธนูแบบโอ้ยกลเม็ดนางเอกเยอะมาก ตัดมาที่เรื่องของการเรียนการสอนนะคะ โดยสำนักศึกษานะแบ่งเป็น4ชั้นเรียนนะคะ จะมีห้องเทียน ตี้ เสวียน หวง ซึ่งเพื่อนนางเอกเนี่ยอยู่ห้องเทียนนะคะ คือห้องเก่งนะ ส่วนนางเอกของเราเนี่ยได้อยู่ห้องหวง ซึ่งเป็นห้องบ๊วยนะคะ สุดท้ายแล้วเพื่อนนางเอกเนี่ยก็คือยอมย้ายมาเรียนห้องบ๊วยนะ เพื่อได้มาอยู่เป็นเพื่อนมาช่วยนางเอกนะคะ โดยในห้องหวงเนี่ยก็จะมี นักเลงประจำห้องนะคะ ชื่อเหยียนเหยียนนะ ก็จะแบบมีการเหน็บแนมมีการกลั่นแกล้งกันบ้างนะคะ ก็คือหลังจากเรียนเนาะ เวลาว่างของนางเอกเนี่ย ก็จะมีภารกิจคือการไปปฏิบัติหน้าที่มอบถุงหอมให้พระเอก พระเอกก็เลยแบบเรียกนางเอกเข้ามานะ แล้วก็แอบ ขโมยถุงหอมของนางเอกเอาไว้ในต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็บอกนางเอกว่าอ่ะข้าจะให้โอกาสเจ้ามอบถุงหอมให้ข้าครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้ว นางเอกของเราก็จะมอบให้ใช่ไหม พอหาแล้ว เอ้า ถุงหอมหาย พระเอกก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเราจบกันแค่นี้ ไม่ต้องมา ยุ่งเกี่ยวกันอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่นางเอกออกไปใช่ไหม นางเอกของเราก็งงแบบ เออ ทำไมอ่ะ ทำไมมันหายอะไรอย่างเงี้ย พระเอกก็เพื่อป้องกันความผิดของตัวเองใช่ไหม ก็เลยใช้ลูกน้องเนี่ย เอาถุงหอมเนี้ยไปกลับไปวางใต้โต๊ะนางเอกใช่ไหม ลูกน้องพระเอกก็พอไปถึงแล้ววางผิดโต๊ะ ดันไปวางโต๊ะเหยียนเหยียน ซึ่งเป็นนักเลงประจำห้อง พอเหยียนเหยียนเห็นถุงหอมใช่ไหม ก็คิดว่านางเอกอ่ะชอบตัวเอง ก็แบบ โอ้โห แบบ crazy นางเอกมาก แบบนัดนางเอกมาเจอกลางสนามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบจะสารภาพรักกันอะไรอย่างเงี้ย พอนางเอกของเรามา คือนางเอกอะเข้าใจว่าเหยียนเหยียนน่ะนัดไปต่อยไง นางเอกของเราก็แบบเปิดฉากจะต่อยเลย ปรากฏว่าเหยียนเหยียนก็เลยบอกว่า เอ้า เธอชอบฉันไม่ใช่หรอ เธอเอาถุงหอมให้ฉันนี่ ก็เลยโป๊ะแตกจ้า ก็คือพระเอกก็มาเห็นพอดีนะ พระเอกก็คือแบบมองหน้าลูกน้องแบบ เฮ้ย อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย นางเอกของเราก็แบบโมโหมาก คือรู้เลยแหละว่าพระเอกแกล้งแน่นอน นางเอกก็เลยบอกว่าข้าไม่ได้ชอบเจ้า แล้วมันใครเอาไปวางก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เย็นๆก็แบบหน้าแตกไงทุกคน หลังจากนั้นก็เลย โกรธมาก โกรธนางเอกมาก แล้วก็เลยหาทางแกล้งนางเอกสารพัดสารเพเลย ปรากฏว่ามันมีวิชาที่ต้องเรียนแบบขี่ม้ายิงธนู เหยียนเหยียนก็ด้วยความเป็นคนเท่ใช่ไหม เป็นคนคูลๆก็เลยแบบแสดงตัวไปเป็นสาธิตให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าม้ามันพยศค่ะ นางเอกของเราก็คือยิงธนูเนี่ยช่วยตัดเชือกเหยียนเหยียนนะออกจากม้า แล้วก็ รีบวิ่งไปควบม้าให้มันสงบใช่ไหมทุกคน ปรากฏว่าจังหวะที่นางเอกควบอ่ะ เหมือนนางเอกดึงไม่อยู่นะคะ สุดท้ายแล้วพระเอกของเรานั้นก็ได้กระโดดขึ้นควบม้าแล้วก็ช่วยนางเอกหยุดม้าไว้นะ ฉากนี้คือก็มีตาสบตาตามองตากันเกิดขึ้น เพื่อนนางเอกก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะ คนที่เป็นเพื่อนสนิทนางเอกอะจริงๆแล้วเพื่อนสนิทนางเอกก็แอบชอบนางเอกอยู่นั่นแหละ ค่อนข้างที่จะแอบหึงอยู่พอสมควร ทางฝั่งของเยียนเยียนก็คือหลังจากที่นางเอกช่วยชีวิตไปนะ ก็แบบ โอ้ข้าขอคารวะเป็นศิษย์เจ้าเจ้าแบบสามารถสั่งอะไรข้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันนะ ก็คือในห้องนั้นก็คือทุกคนก็คือรักนางเอกนะคะ นางเอกของเราเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนก็คือตามหาแบบเพื่อนสนิทของพี่ชายตัวเองนะ เพราะว่าพี่ชายนางเอกเนี่ยบอกว่า เขามีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงชื่อปายฉี รับรองว่าถ้าเจอนางเอกเนี่ยยังไงจะต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือนางเอกได้แน่นอนนะคะ นางเอกก็ตามหานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนนี้คือใครนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง แต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่กล้าแสดงตัว เพราะรู้สึกว่าถ้าแสดงตัวไปแล้วเนี่ยกลัวนางเอกจะแบบไม่ให้ความเคารพไม่ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปากแข็งไม่ยอมบอกนางเอก ในวิชาเครื่องดนตรีเนี่ยคือนางเอกของเราเนี่ยได้ออกไปโชว์เครื่องดนตรีใช่ไหมแต่นางเอกคือเล่นไม่เป็นสักอย่างสุดท้ายนางเอกก็เลยร้องเพลงแทนนะคะซึ่งเพลงที่นางเอกร้องเนี่ยเป็นเพลงที่พี่ชายนางเอกแต่งนะนางเอกของเราก็ร้องอยู่ทุกคนก็แบบอยู่ในภวังค์ว่าแบบเสียงนางเอกเพราะมากพระเอกของเราก็คือเดินมาด้วยความแบบเสียงเพราะจังเลยอะไรเงี้ยพระเอกของเราจ้าเดินมาดีดพิณค่ะทุกคน นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้นางเอกเอะใจเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ชายนางเอกแต่งแล้วมันไม่มีใครรู้จักไงแต่ว่าพระเอกรู้จักพระเอกของเราก็แก้เกมด้วยกันบอกว่า เขาก็เล่นไปตามเสียงที่นางเอกร้องมันเป็นเสียงพิณเบสิกเลยมันไม่ใช่เสียงพิณอะไรอลังการนางเอกของเราก็เลยสงสัยมากนะเอะใจมากจนแบบต้องเข้าไปหาหอตำราเข้าไปหารายชื่อศิษย์ที่เคยเรียนรุ่นเดียวกันกับพี่ชายตัวเองนะ แต่พระเอกก็ไม่ยอมรับนะคะ ระหว่างนั้นนะพระเอกคือตามสืบคดีช่วยสำนักสืบสวนอยู่ประมาณว่ามันเป็นเรื่องของการใช้ยาที่ทำให้ประสาทหลอนนะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วพี่ชายนางเอกอ่ะก็เสียชีวิตจากอาการประสาทหลอนนี่แหละ มันมีครั้งหนึ่งนะคะที่พระเอกอ่ะตามจับตัวคนร้ายใช่ไหม จนไปโผล่บ้านนางเอกแล้วเข้าทะลุห้องนอนนางเอกไปอยู่ในห้องอาบน้ำนางเอกเลยอะทุกคนนางเอกก็ตกใจใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าเอ้ยฉันมาจับคนร้ายนะฉันมาจับคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทหารหรืออะไรเงี้ยก็วิ่งเข้ามาว่าแบบมีขโมยบุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะนางเอกของเราก็เลยจะให้พระเอกอะลงไปซ่อนในอ่างน้ำในอ่างอาบน้ำของตัวเองแต่ว่าพระเอกก็แบบเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายพระเอกก็เลยกระโดดออกหน้าต่างไปเลย ซีนนี้ฮามากเลยนะทุกคนอยากให้ไปดูตลกมากทั้งพระเอกทั้งนางเอกนะคะ ในส่วนของนางเอกนั้นนะ ปฏิบัติการมอบถุงหอมก็ยังดำเนินอยู่ต่อไปนะคะ นางเอกของเราก็เลยรู้สึกว่าต้องทำดีกับพระเอก ให้พระเอกแบบประทับใจ ให้พระเอกเชื่อใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย นางเอกของเราจ้ะก็เลยจะทำกับข้าวให้พระเอกกิน นางเอกก็คือไปทำอาหารที่โรงครัวของโรงเรียนใช่ไหมคะ ระหว่างที่นางเอกเดินออกมา มันมีเพื่อนนางเอกคนนึงก็คือเป็นนักเรียนในโรงเรียนนั่นแหละ ซึ่งเป็นน้องชายของคุณหนูตระกูลซ่งที่ท้าพนันนางเอก ก็คือคิดแล้วว่าเนาะนางเอกจะเอาใจพระเอกเพื่อที่จะชนะพนันแน่เลย ก็เลยอยากช่วยพี่สาวตัวเองนะ โดยการเอายาถ่ายเนี่ยให้ลูกน้องเนี่ยเอาไปใส่ในอาหาร พอนางเอกของเรานะยกอาหารมาที่ห้องของพระเอกใช่ไหม พระเอกก็ไม่ยอมกินนะ นางเอกของเราก็เลยนั่งกินคนเดียว พอกินไปกินมาใช่ไหมคะ นางเอกก็เหมือนแบบไม่ได้สติอะทุกคนเหมือนคนประสาทหลอนแบบสโลสลีอะไรเงี้ย เดินไปปิดประตูเดินมาพัดให้พระเอก พระเอกของเราก็รู้สึกผิดสังเกตและนางเอกโดนพิษค่ะ ทำให้นางเอกมีอาการประสาทหลอน แล้วนางเอกประสาทหลอนอะไรรู้ไหมทุกคน นางเอกดึงพระเอกเข้ามาจูบจ้า ก็เลยเกิดการสัมผัสกันครั้งแรก พระเอกของเราก็คือส่งนางเอกขึ้นรถมากลับบ้านใช่ไหม แล้วพระเอกก็ไปตามหาหมอที่ชำนาญด้านการถอนพิษนะคะ ปรากฏว่าหมอคนเนี้ย หมอหลวงคนเนี้ย เพิ่งเดินทางออกจากเมืองเพื่อกลับบ้าน พระเอกของเราทุกคนควบม้าฝ่าฝนเพื่อแบบไปตามคุณหมอคนนี้กลับมา คือแบบพ่อนางเอกใช่ไหม ก็หาหมอมารักษานางเอกก็ไม่มีใครรักษาได้เลย โดยอีหมอคนที่เก่งที่สุดคือออกจากเมืองไปแล้วสุดท้ายแล้วพระเอกของเราก็คือตามหมอกลับมารักษานางเอกได้นะคะ โอ้โห พระเอกขี่ม้าขาวเลยจ้า หมอก็เลยมารักษานางเอกนะ นางเอกก็เลยสามารถฟื้นขึ้นมาได้ ทางฝั่งของคนที่วางยานางเอกใช่ไหม ก็แบบตกใจมากว่าแบบมันเป็นยาพิษได้ยังไง คิดว่าเป็นยาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นปมอีกปมหนึ่งในเรื่องเลยนะคะทุกคน นางเอกของเราหลังจากที่ฟื้นขึ้นมานะ ก็พยายามสืบหาต้นเหตุสาเหตุของเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขอจบการสปอยไว้เพียงเท่านี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะไปดูกันว่าพระเอกนางเอกของเราเนี่ยจะสืบเรื่องนี้ได้ไหมนะคะ คนวางยาพิษคือใคร แล้วต้นเหตุของยาพิษมาจากไหน พระเอกกับนางเอกของเราจะรักกันแบบไหน และจะรักกุ๊กกิ๊กกันขนาดไหน บอกเลยว่าเรื่องนี้พระเอกคลั่งรักหนักมาก สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน wetv นะคะ มีทั้งหมด 30 ตอน บอกไว้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวังนะคะ เคมีพระเอกนางเอกดีมาก ทุกคนฟินแน่นอน ผู้ชายในเรื่องเพื่อนนางเอกในเรื่องทุกคนนะคะ เพื่อนในห้องเรียนของโรงเรียนนางเอกนะคะ งานดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันมาถึงจบคลิปนะ แป๋วแหวว Diary ของเราต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แป๋ แหวว Diary